สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมัญชิตาพรศรีศักดิ์เช่นเคยนะคะ ในการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีนะคะ นักเรียน วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของดนตรีไทยนะคะ วันนี้ก็คุณครูก็ขอหยิบยกในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ ขึ้นมาสอนนักเรียนนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจ มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของดนตรีไทยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมารู้จักก่อนว่าเครื่องดนตรีไทยคืออะไรนะคะทำไมถึง เรียกประเภทเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นนะคะสำหรับทำเสียงให้เป็นทำนองหรือจังหวะนะคะ วิธีที่ทำให้มีเสียงดังขึ้นนั้นนะคะ นักเรียนมีอยู่สี่วิธีด้วยกันนะคะ ก็คืออาการใช้มือหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ดีดที่สายแล้วเกิดเสียงดังขึ้นนะคะ สิ่งที่มีสายสำหรับดีดนะคะ เรียกว่าเครื่องดีดนะคะ นักเรียน ต่อไปการใช้เส้นหางม้าหลายๆเส้นนะคะ รวมกันนะคะ สีไปมาที่สายแล้วเกิดเสียงดังขึ้นนะคะ สิ่งที่มีสายนะคะ แล้วใช้หางม้าเนี่ยสีให้มีเสียงเกิดขึ้นเรียกว่าเครื่องสีนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ การใช้มือหรือ ใช้ไม้นะคะ ตีที่สิ่งนั้นแล้วเกิดเสียงดังขึ้นนะคะ สิ่งที่ใช้ไม้หรือ ใช้มือนะคะ ตีเรียกว่าเครื่องตีนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ การใช้ปากเป่าลมเข้าไปนะคะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นนะคะ ก็คือเรียกว่าเครื่องเป่านะคะ ฉะนั้นนะคะ เครื่องทุกอย่างนะคะ ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเรารวมแล้วเราเรียกว่าเครื่องดีดสีตีเป่านะคะ ก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าเครื่องที่หนึ่งคือเครื่องดีดนะคะ นักเรียน เครื่องดีดเป็นอย่างไรนะคะ เครื่องดีดก็คือนะคะ เครื่องดีดทุกอย่างนะคะ จะต้องมีส่วนที่เป็นกระพุ้งเสียงนะคะ บางทีก็เรียกว่ากะโหลกนะคะ นักเรียน กะโหลกสำหรับทำให้เสียงที่ดีดนั้นนะคะ ก้องกังวานนะคะ ดังขึ้นนะคะ เครื่องดีดของไทยที่ใช้ในวงดนตรีนะคะ แต่โบราณเรียกว่าพิณนะคะ ซึ่งมาจากภาษาของชาวอินเดียนะคะ ที่เรียกว่าวีนานะคะ ในสมัยหลังๆเนี่ยต่อมานะคะ จึงบัญญัติชื่อเป็นอย่างอื่นตามรูปร่างบ้าง ภาษา ของชาติใกล้เคียงบ้างนะคะ เครื่องดีดของไทยที่ใช้กันอยู่นะคะ อย่างแพร่หลายนะคะ ปัจจุบันก็คือจะเข้นะคะ นักเรียนลูกดูในภาพด้วยนะคะ จะเข้เป็นเครื่องดีดที่วางนอนตามพื้นราบ ทำด้วยไม้ท่อนขุดเป็นโพรงภายในนะคะ ไม้แก่นขนุน ส่วนใหญ่จะใช้กันเยอะแพร่หลายนะคะในประเทศไทย ด้านล่างมีกระดานนะคะ แปะเป็นพื้นท้องนะคะ เจาะรูระบายอากาศพอสมควรนะคะ มีเท้าตอนหัวสี่เท้า แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยหนึ่งเท้านะคะ รวมเป็นห้าเท้า มีสายทั้งหมดสามสายนะคะนักเรียน มีสายเอก สายเอกเนี่ยจะเป็นเสียงที่สูง กับสายกลางนะคะจะทำด้วยเอ็นหรือไหมนะคะ ส่วนสายต่ำสุดเนี่ยจะทำด้วยลวดทองเหลืองนะคะ เรียกว่าสายลวดนะคะ จะเข้นะคะ มีสามสายนะคะ อย่าลืม ขึงจากหลักตอนหัวนะคะ ผ่านโต๊ะและนม แล้วก็ไปลอดหย่องนะคะ แล้วพันกับลูกบิดสายกะโหลก มีนมตั้งเรียงลำดับ ด้านบนนะคะ มีสิบเอ็ดนมด้วยกันนะคะ นักเรียนลูกดูภาพนะคะ แล้วก็ลูกศรที่คุณครูได้ชี้ไปนะคะ ลูกจะได้รู้จัก ส่วนประกอบของเครื่องดนตรีไทยด้วยนะคะ นมเนี่ยนะคะใช้สำหรับกดสายให้ให้แตะเป็นเสียงสูงต่ำนะคะ ตามต้องการนะคะ ตามที่ผู้บรรเลงจะบรรเลงนะคะ ส่วนสิ่งที่ใช้ดีดก็คือเขาเรียกว่าไม้ดีดนะคะ จะทำด้วย งาช้างหรือ กระดูกสัตว์นะคะ จะเหลากลมเรียวแหลมนะคะ แล้วก็ผูกพันกับนิ้วชี้นะคะ จะใช้เล่นดีดด้วยมือขวานะคะ การเล่นก็คือจะดีดปัดไปมานะคะ ให้เกิดเสียง ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะใช้นิ้วกด สายนะคะ ตรงสันนมต่างๆ ตามต้องการนะคะ เพื่อให้เกิดเสียงที่ไพเราะนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูเครื่องสีนะคะ เครื่องสีก็ คุณครูก็หยิบยกในเรื่องของ ซอสามสายขึ้นมานะคะ เครื่องดนตรีนะคะที่ใช้เส้นหางม้านะคะ หลายๆเส้นเนี่ยรวมกันสีไปบนสายนะคะ ซึ่งทำด้วยไหมหรือเอ็นนะคะ โดยเขาเรียกว่าซอนั่นเองนะคะ ซอของไทยที่มีมาแต่โบราณก็คือซอสามสายที่ใช้ประกอบในราชพิธีสมโภชต่างๆนะคะนักเรียน ซอสามสายนี้นะคะกะโหลก อ่ากะโหลกสำหรับอุ้มเสียงจะทำด้วยกะลามะพร้าวนะคะกะลามะพร้าว ซึ่งจะขึงหน้าด้วยหนังแพะนะคะ หรือไม่ก็ หนังวัวนะคะ จะมี จะมีคันทวนนะคะ เพื่อให้แข็งแรงสำหรับ ปักลงกับพื้นนะคะ คันทวน สายทั้งสามนั้นนะคะทำด้วยไหมหรือเอ็นนะคะ ขึงจากทวนล่างนะคะ ผ่านหน้าซอ ซึ่งจะมีหย่องรองรับขึ้นไปตามทวนนะคะนักเรียน แล้วก็ร้อยเข้าในรูนะคะ พันกับลูกบิดนะคะ ลูกบิด ลูกบิดของสายนะคะ แล้วก็ส่วนของคันชักเนี่ย หรือคันสีนั้นนะคะ จะจะทำคล้ายกับคันกระสุนนะคะ ขึงด้วยเส้นหางม้าหลายๆเส้นนะคะ สีไปมาบนสายนะคะ ตามต้องการเลยนะคะ จะเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ สิ่งสำคัญของซอสามสายอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คือถ่วงหน้านะคะ ถ่วงหน้านี้จะทำด้วยโลหะนะคะ ประดิษฐ์ได้สวยงามนะคะ บางทีนะคะ ถึงถึงแก่ บางคนอาจจะใช้เพชรในการฝังนะคะ บางทีก็อาจจะใช้เพชรในการฝังก็มีนะคะ แต่จะต้องมีน้ำหนักที่ว่าได้สัดส่วนนะคะสำหรับ ให้สัมพันธ์กับหน้าซอนะคะสำหรับติดตรงหน้าซอนะคะ ส่วนบนด้านซ้ายนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีถ่วงหน้าแล้วนะคะ เสียง จะดัง อู้อี้จะไม่ไพเราะนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูซอด้วงนะคะ ซอด้วงเป็นเครื่องสีที่มีสองสายนะคะ เรียกว่าสายเอกและสายทุ้มนะคะ ตัวกระพุ้งเสียงเนี่ยอุ้มเสียงเรียกว่ากระบอกนะคะ ด้านล่างนะคะนักเรียนดูตามภาพด้วยนะคะ เพราะว่ามีรูป อย่างกระบอกไม้ไผ่นะคะทำด้วยไม้เนื้อแข็งหรืองาช้าง ขึงหน้าด้วยหนังงูเหลือมนะคะ ถ้าไม่มีก็จะใช้หนังแพะนะคะ หรือหนังลูกวัวนะคะ มีทวนนะคะ หรือว่าคันนะคะ เสียบกระบอกยาวขึ้นไป ตอนปลายเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ โอนไปทางหลังนะคะ มีลูกบิดสำหรับพันปลายสายสองอันนะคะ เนื่องจาก ซอด้วงเนี่ยเป็นซอเสียงเล็กแหลมนะคะ จึงใช้สายที่ทำด้วยไหมหรือเอ็นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ส่วนคันชักนั้นจะ ร้อยเส้นหางม้าให้เข้าอยู่ในระหว่างสายทั้งสองข้างนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูเครื่องตีกันบ้างค่ะ เครื่องตีนะคะ เครื่องตีเป็นเครื่องดนตรีที่ตีแล้วเสียงดังเป็นเพลง หรือเป็นจังหวะนะคะ จะกล่าวเฉพาะสิ่งที่นักเรียนควรจะรู้จักโดยทั่วไปนะคะ ก็คือกรับ กรับเป็นเครื่องดนตรีที่ตีแล้วเสียงดังกลับกลับนะคะ จึงเรียกว่ากรับ กรับอย่างหนึ่งนะคะ เป็นไม้ไผ่ผ่าซีกสองอันนะคะ ถือมือละอันแล้วเอาเอาทางผิวเนี่ยผิวไม้นะคะกระทบกันนะคะนักเรียนเรียกว่ากับคู่นะคะกับคู่ หรือกับละครนะคะ เพราะโดยมากแล้วจะใช้ในการประกอบการเล่นละครนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นกับที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็งหรืองาช้างนะคะ เป็นซีกหนาๆประกบสองข้างและมีแผ่นโลหะนะคะ หรือไม้หรืองานะคะ ทำเป็นแผ่นบางๆหลายๆอัน ซ้อนกันอยู่ข้างในนะคะ เจาะรูตอนโคนร้อยเชือกเหมือนพัดนะคะ เรียกว่ากับพวงนะคะนักเรียนดังภาพนะคะ อ่ากับพวงค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูนะคะในเครื่องตีนะคะระนาดเอกนะคะ ระนาดเอกนะคะลูกระนาดจะทำด้วยไม้ไผ่บงนะคะหรือไม้ชิงชันนะคะแล้วก็ไม้พยุงนะคะและไม้มหาดนะคะส่วนใหญ่จะใช้ทั้งหมดสี่ไม้นี้นะคะที่นิยมกันลูกระนาดนะคะจะผานหัวท้ายและท้องตอนกลางนะคะตัดให้มีความยาวลดหลั่นกันตามลำดับของเสียงนะคะนักเรียนโดยปกติจะมียี่สิบเอ็ดลูกนะคะเรียงเสียงต่ำสูงตามลำดับนะคะ ลูกระนาดเนี่ย ทุกลูกจะเจาะรูนะคะแล้วก็ร้อยเชือกหัวท้ายแขวนบนรางนะคะซึ่งมีรูปโค้งขึ้นนะคะมีเท้านะคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียนดูตามภาพนะคะ ตรงกลางสำหรับตั้งนะคะ ไม้ตีสำหรับตีนะคะมีสองอย่างด้วยกันก็คือจะเป็นไม้แข็งนะคะไม้แข็งจะมีมีความแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะคะเสียงดังฮึกเหิมแล้วก็ไม้นวมนะคะไม้นวมเนี่ยจะเป็นเสียงเบาแล้วก็นุ่มนวลนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูระนาดทุ้มค่ะระนาดทุ้มนะคะลูกระนาดเนี่ยเหมือนกับระนาดเอกนะคะแต่ใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะคะมีสิบเอ็ดลูกด้วยกันนะคะนักเรียนรางที่แขวนนั้นก็คือด้านบนโค้งขึ้นนะคะ แต่ด้านล่างตรงขนานกับพื้นราบนะคะนักเรียนมีเท้าเล็กๆนะคะตรงมุมสีเท้า ไม้ตีเนี่ยใช้แต่ ไม้ตีจะใช้ไม้นวมอย่างเดียวเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นระนาดทุ้มนะคะการเทียบเสียงของระนาดเอก แล้วก็ระนาดทุ้มนะคะเมื่อต้องการให้เสียงสูงต่ำนะคะใช้ขี้ผึ้งนะคะผสมตะกั่วติดตรงหัวแล้วก็ท้ายด้านล่างนะคะถ่วงเสียงตามต้องการนะคะระนาดทุ้มนักเรียน ต่อไปมาดูฉิ่งนะคะฉิ่ง ตามภาพเลยค่ะด้านบนนะคะฉิ่งทำด้วยโลหะหล่อหนารูปเหมือนฝาชีนะคะปากกว้างประมาณหกเซนติเมตรนะคะ มีรูตรงกลางสำหรับร้อยเชือกนะคะ อ่า มีสองอันด้วยกันนะคะเรียกว่าคู่นะคะตีให้ทาง ทางปากเนี่ยประกบกันนะคะเป็นเสียงดังฉิ่งฉับนะคะ ส่วนฉาบนะคะลูกนักเรียนภาพด้านล่างนะคะฉาบทำด้วยโลหะหล่อนะคะ บางกว่าฉิ่งนะคะรูปเหมือนฉิ่งแต่ว่ามีชานต่อออกไปรอบตัวนะคะมีสองอันเรียกว่า คู่เหมือนกันนะคะฉาบนี้มีสองขนาดนะคะ จะ อย่างเล็กนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบสามเซนติเมตรนะคะเรียกว่าฉาบเล็กส่วนฉาบใหญ่นะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะเราเรียกว่าฉาบใหญ่นะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูเครื่องเป่านะคะ เครื่องเป่านะคะก็คือเครื่องดนตรีไทยที่ใช้ลมเป่าแล้วดังเป็นเสียงนั้นนะคะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะด้วยกันก็คือ ประเภทที่หนึ่งก็คือจะต้องมีลิ้นที่ทำด้วยใบไม้หรือไม้ไผ่นะคะหรือว่าโลหะนะคะสอดใส่เข้าไว้นะคะเมื่อ เป่าลมเข้าไปนะคะลิ้นก็จะมีการเต้นเร็วนะคะให้เกิดเสียงนะคะนักเรียนเรียกว่าปี่ อีกประเภทหนึ่งนะคะที่ไม่ไม่มีลิ้นนะคะแต่มีรูบังคับนะคะทำให้ลมที่เป่าเนี่ยหักมุมแล้วเกิดเป็นเสียงขึ้นเรียกว่าขลุ่ยนะคะ ทั้งปี่แล้วก็ขลุ่ยลักษณะนามของเขาเรียกว่าเลานะคะนักเรียนซึ่งจะมีอยู่หลายประเภทนะคะแต่จะกล่าวเฉพาะที่ควรรู้เท่านั้นนะคะปี่ในจะทำด้วยไม้ชิงชันหรือไม้พยุงนะคะกลึงให้ป่องกลางและก็ปลายนะคะบานปลายทั้งสองข้างเล็กน้อยนะคะเจาะเป็นรูกลวงภายในมีรูสำหรับเปิดปิดนิ้วให้เป็นเสียงสูงต่ำนะคะเจาะที่ตัวปี่หกรูสี่รูบน เรียงตามลำดับนะคะแล้วเว้นห่างพอสมควรนะคะ ถึง สองรูล่างนะคะลิ้นปี่เนี่ยจะทำด้วยใบตาลนะคะตัดกลมมนนะคะซ้อนสี่ชั้นนะคะผูกติดกับลวดโลหะที่เรียกว่ากำพวดนะคะนักเรียนสอดกำพวดเข้าในรูที่ รูปี่นะคะด้านบนแล้วจึงเป่าให้เกิดเสียงแล้วก็ทำนองเพลงที่ไพเราะนะคะ ต่อไปมาดูขลุ่ยค่ะขลุ่ยเป็นเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นนะคะ จะทำด้วยไม้รวกนะคะ ไม้รวกที่ทำด้วยไม้ชิงชันหรือว่างาช้างก็มีนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ด้านใต้ซึ่งทำให้ลมหักมุมลงนะคะเรียกว่ารูปากนกแก้วนะคะ รูที่สำหรับเปิดปิดนิ้วบังคับลมนะคะ เสียงสูงต่ำเนี่ยด้านบนจะมีเจ็ดรูนะคะส่วนด้านล่างนะคะเรียกว่ารูนิ้วค้ำนะคะอีกหนึ่งรูด้านขวามีรูสำหรับปิดเยื่อนะคะ เยื่อในปล้องไม้ไผ่นะคะหรือว่าเยื่อหัวหอมนะคะเพื่อให้เสียงแตกนะคะเมื่อต้องการ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็มีนะคะ แบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะก็คือโจทย์นะคะนักเรียนให้นักเรียนบอกชื่อเครื่องดนตรีและบอกว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนนะคะก็ให้นักเรียนทำในสมุดนะคะหรือไม่ก็ใบงาน ในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานต่างๆตามที่ นักเรียน ต้องการนะคะที่สะดวกที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนก็ทำแบบฝึกแล้วก็ส่งคุณครูนะคะในเปิดภาคเรียนนะคะนักเรียนให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะตั้งใจทำแบบฝึกนะคะครูเชื่อว่าสิ่งที่ลูกลูกได้ในช่วง ในการเรียนวิดีโอออนไลน์นี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นคะแนนเก็บให้ลูกนะคะ ก็คุณครูก็ขอนักเรียนโชคดีนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้พ้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ